สวัสดีครับ ผม winjaidee DIY งานไฟฟ้านะจำเป็นต้องมีการต่อสายไฟนะครับผมนี่ผมมีสายไฟแบบต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อสายไฟนะครับผมให้ดูกันนะครับผมนี่ต่อให้แน่นนี่ดึงไม่หลุดต่อกันอย่างไร เดี๋ยวไปต่อสายไฟให้ดูกันเลยนะครับ มาต่อสายไฟนี่สายเดี่ยวกันก่อนเลยนะครับนี่เดี๋ยว ปอกสายไฟนี่นะนี่ให้ทองแดงโผล่มานี่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่านี่นะแล้วนำมาเนี่ย อ่ามาประกบติดใกล้ๆกันนะเนี่ย ครับผมนี่อ่าอย่างนี้กันก่อนนะครับอ่า แล้วนี่นะครับอืมอ่า ผมนี่อ่ะ โอเคต้องใช้ครีมนะครับนี่ต้องใช้ครีมบิดนะครับ ให้เรียบร้อยนะต่อสายเดี่ยวลักษณะอย่างนี้นะครับนี่จุดตรงกลางเขาก็จะไม่มีจุดหมุนนะครับนี่สายไฟก็จะต่อกันแน่นแล้วก็จะมีเกลียวนะครับนี่ทั้งสองด้านนะฮะ เวลาดึงก็อ่าไม่หลุดนะครับแล้วก็ไฟก็จะเดินสะดวกไม่เกิดความร้อนนะครับ มาต่อสายไฟคู่กันบ้างนะครับนี่นำสายไฟเนี่ยนะครับมา ประกบกันเลยนะนี่ครับปอก นะสายนี่ยาวประมาณนี้นะ อันนี้ต้องใช้วิธีนี่นะครับ อ่ะบิดไปเลยนะครับบิดไปเลย นะครับบิดไปเลยนะ อืม อ่ะแค่นี้ก็พอนะเดี๋ยวตัดออกกันเลยนะครับ นะครับอ่ะแค่นี้ก็พอนะ แล้วก็นำมาแยก นะครับ ทางด้านนี้นะครับนี่นะครับ แยกกันเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ นำเทปมาพันนะครับให้เรียบร้อยมาต่อสายไฟแบบนี่นี่สายอ่อนนี่กับสายแข็งแบบนี้เนี่ย งานต่อสายแบบนี้นะอันนี้ จะต้องต่อกันอยู่แล้วนะครับอันนี้จะ เสียบที่นี่ขาหลอด ไฟนะครับแล้วก็มาต่อกับนี่สายแข็งที่มาจากสวิตช์นะ ลักษณะการต่ออย่างนี้นะครับนี่ต้องเอาสายอ่อนนะครับนี่พันนะครับพันไปเลยนะครับ อ่านี่อ่าโอเคนะครับพันเรียบร้อยแล้วนะนี่จุดสำคัญนะครับนี่ต้องนี่นำครีมนะครับนี่ พับนะครับพับสายแข็งนะครับ พับสายแข็งนี่ กดล็อก สายอ่อนเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย ครับนี่ อันนี้ก็จะแน่นนะครับ อ่าแน่นนะครับไฟไม่ช็อตนะครับโอเค นะครับแล้วก็นี่ต่อทั้งสองข้าง ทั้งสองเส้นนี่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แยกสายนะครับอ่าออกจากกันแล้วพันเทปให้เรียบร้อยนะครับ นี่จะเป็นสายแข็งนะครับนี่อ่าด้านในนะเขาจะ นี่พันเกลียวมามีจำนวนเจ็ดเส้นนะครับนี่ส่วนมากจะทำเป็นสายเมนนะฮะรับแรงดึงกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะผมจะต่อนะนี่สาย แข็งเจ็ดเส้นนี่นะให้ดูนะครับนี่ นี่ที่ผมถือไว้อันนี้คือนี่ สายยางเล็กๆนะครับนี่นะอ่าหลวมๆนะเดี๋ยวใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับอ่ะมา ต่อให้ดูกันเลยนะอันนี้นะปอกอ่ะสาย นี่ยาวสักนิดนึงนะครับก็ นะครับนี่มาดูอ่าประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม แกะสายออกมาเลยนะแกะสายออกมาเลย นี่นะครับ โอเคนะครับนี่ เริ่มพันนะครับเนี่ยพัดทับเลยนะทับสาย ที่มาประกบกันนะครับเนี่ย แบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ย โอเคนะครับเนี่ยแต่อีกด้านหนึ่ง ก็ลักษณะเดียวกันนะคลี่สายออกมาก่อนนะครับผม นี่นะตรงนี้นะครับเนี่ยนะ ก็พันมาเลยนะพัน พันให้สุดปลายสายนะเนี่ย นะครับนี่ครับ เอาครีมนะครับนี่หนีบให้แน่นเลย โอเคแบบนี้นะเดี๋ยวนี่นะครับนี่ สายที่เหลือด้านนี่นะจะเหลือด้านละหกเส้นนะเดี๋ยวก็นำมาพันนะครับผมนี่นะ ดึงมานะดึงออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมพันให้ ฝั่งนี้ด้วยนะครับนี่ นี่นะครับเนี่ย เดี๋ยวพันให้หมดเลยให้ครบเลยนะ ทั้งเจ็ดเส้นเลยนะครับ นี่สายเมนกันนะครับนี่อ่าก็จะต้องมีการรับแรงดึงได้นะอันนี้ ดึงอย่างไรก็ดึงไม่หลุดแล้วครับผมนี่ อ่าต่อมาก็เนี่ยนะก็ต้อง นำเทปนะครับมาพันนี่ผมมีเทป นี่ ม้วนใหญ่นี่กับม้วนเล็กนะครับอยากจะบอกว่านี่ ราคาเท่ากัน <laughs> นะครับผม นี่เดี๋ยวมาดูม้วนใหญ่นะครับทำไมราคาเท่ากัน นะครับผม ก็เพราะว่าม้วนใหญ่นะครับมันใช้ไม่ได้นะครับนี่มันไม่มีกาวเลยนะครับแหมเราจะพันยังไงนี่นะครับผมเนี่ยหลุดเลยนะครับเนี่ย อ่ะผมไม่ใช้ละนะม้วนใหญ่ ใช้ไม่ได้นะผมใช้ม้วนเล็ก นะครับนี่อ่าผมจะแนะนำเลยนะครับว่าว่า เทป พันสายไฟนะที่ นะครับนี่ อ่าที่นิยมใช้กันมานะครับนี่ตั้งแต่ อดีตแล้วนะครับนี่ก็ยี่ห้อนี้กัน นะครับ อ่าเขาจะเหนียวนะครับนี่เดี๋ยวจะพันนะครับ เหนียวแน่นนะครับนี่ ดึง นะครับเนี่ยดึงตึงๆแน่นๆนี่คือพันเสร็จแล้วคือหา เรียกว่าหาปลายเทปกันไม่เจอเลยนะครับตรงนี้เขาจะ เหนียวแน่นมากเลยนะครับผม นี่นะครับนี่ นี่ก็นี่นะครับเนี่ยพอพัน เทปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยที่ผม ใส่ สายยางไว้นะครับเดี๋ยว สายยางมาก่อนสายยาง อ่าสายยางนี่นะผมใส่มาเพื่อนะครับมาให้เทปมันหลุดนะครับนี่นะครับ นี่ นี่นะครับ โอเคนี่เรียบร้อยแล้วนะนี่นะ เทปพันสายไฟก็ไม่หลุดนะเพราะว่า สายยางนี่ได้ สวมทับไว้นะครับ โอเคนะครับก็การ ต่อสายไฟนี่แบบต่างๆนะครับก็นี่นะต่อให้ดูกันแล้ว นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมนี่ที่กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับผมนี่ มีไอเดียใหม่ๆก็จะนำมาแบ่งปันกันอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ